สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ภาได้สตรอเบอรี่มาเยอะแยะเลยค่ะ ไปซื้อผลไม้มานะคะ สำหรับมาทำเป็นสมูทตี้ให้เด็กๆนะคะ ดูกันค่ะพี่ภาจะทำความสะอาดค่ะ ถ้าได้มาเยอะๆขนาดนี้ถ้าไม่ทำความสะอาดแล้วก็เข้าช่องแข็งเลยเขาก็จะเสียง่ายค่ะ เพราะเราล้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สตรอเบอรี่ค่ะพี่ภาไปตลาดมาค่ะ ก็เลยไปได้สตรอเบอรี่มานะคะ ก็จะทำเป็นไว้เป็นถุงนะคะ ไว้ให้ลูกปั่นสมูทตี้ทานนะคะ เพราะว่าทั้งนิกกี้แล้วก็น้องเจมส์ชอบค่ะ ซื้อมาเยอะๆมาทำทีเดียวนะคะ มาทำทีเดียวแล้วก็เราก็เก็บเอาไว้นะคะ แช่ช่องแข็งไว้เลยค่ะ เราต้องเวลาเขาใส่กล่องมานะคะ มันทับมันนั่นกันนะคะ เราก็เราก็ดูเอา อันไหนอันไหนที่ว่ามันช้ำหรือว่ามันไม่ดีนะคะ เราก็เอาออกถ้าเราใส่อย่างนี้นะคะ มันจะทำความสะอาดง่าย แบบนี้ลูกไม่โตจนเกินไปนะคะ หวานค่ะพี่ภาชิมแล้ว ถูกมากค่ะเพื่อนๆถูกมากหน้านี้เป็นหน้าแล้งนะคะ หน้าแล้งผลไม้ถูกมากๆ แต่ผักจะแพงนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าผักมันจะมันจะเสียง่ายนะคะ มันร้อน วันนี้ร้อนมากเลยนะคะนี่นะคะ น่าทานไหมคะค่ะ เอาไปจิ้มน้องนิกกี้ชอบทำจิ้มช็อกโกแลตนะคะทำช็อกโกแลตให้มัน ให้มันไหลๆ แล้วก็เอานี่จิ้มนะคะ สตรอเบอรี่จิ้ม แล้วเราปล่อยไว้สักพักหนึ่งสตรอเอ่อช็อกโกแลตมันก็จะแข็งตัวนะคะ ใส่ตู้เย็นก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็อร่อยเลยค่ะ หยิบทานง่ายนะคะทำได้ทำได้หลายอย่างนะคะสำหรับสตรอเบอรี่แต่นี้พี่ภาซื้อมาไว้ทำสมูทสมูทตี้ให้เด็กๆนะคะ ถ้าจะทำชุบช็อกโกแลตพี่ภาจะเอาลูกโตๆนะคะ เอาไม้เสียบแล้วก็ชุบช็อกโกแลตนะคะ You hungry, Nikki? You want something to eat or not? คุยคนเดียวไม่รู้ลูกนี้ หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ส่วนลุงก็วิ่งเข้า ไปดูกีฬาทันทีเลยค่ะคุณสามี ถ้าไปข้างนอกกลับมาโอ้ขาดกีฬาขาดได้ยังไงนะคะ เพื่อนๆจะหกโมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ภาหยุดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยมาดูตอนพี่ภาเสร็จเนาะ แช่ช่องแข็ง เอาไว้ทำสมูทตี้ค่ะ ค่ะต้องล้างยังไงยังไงต้องล้างนะคะเพื่อนๆคะ เรียบร้อยค่ะ